คุณเคยได้ยินเรื่องโลกคู่ขนานไหม เฮ้ย เกณฑ์นี้จะออกแล้วนี่ My Dream Come True ว่ะ
มึงดูดิ ทำไมมันโง่จังวะ
แค่นี้เอง ทำไมทำไม่ได้ วะ
Why he's so idiot?
คนโง่ภาษาอังกฤษแบบเรา จะเอาอะไรไปสอบได้วะ แล้วถ้าโลกคู่ขนานมีจริงอะ ก็ฝากเราอีกคนหนึ่งทำแล้วกัน เราในโลกนี้คงโง่เกินไปอะ เฮ้ย วันนี้คะแนนออกนี่นา ตื่นเต้นอะ ดูดีกว่า เฮ้ย ผ่านได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god ที่พยายามมา เฮ้ย ไปไล่ขอบคุณทุกคนเลยดีกว่า การออกจากกรอบของตัวเองเป็นเรื่องยากแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งรอบข้างอาจจะทำร้ายหรือทำให้เรากลัว แต่ก็ยังมีอะไรรอให้เราเรียนรู้อีกมากเลยไม่ใช่หรอ ค่อยๆเติบโตในเส้นทางของตัวเอง แล้ววันหนึ่ง คุณจะเป็นตัวคุณในแบบที่ดีที่สุดเองนะ